สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ Toilet Tower Defense กันอีกครั้งวันนี้ผมมีงบ 200 เพชรนะครับและจะพาท่านผู้ชมทั้งมือใหม่และมือเก่าเนี่ยไปดูนะครับว่าถ้าเรามีเพชรแค่นี้เราจะสามารถหาตัวละครไปลงด่าน NightMare ได้หรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปดูเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มแป๊บดึงเผื่อจะได้ตัวดีๆนะครับไททันซีนีมาเผื่อได้นะไม่ได้ซีนีมาก็อาจจะได้ Shotgun โอ้แต่ Shotgun มันต้องอยู่กล่อง mythic นี่นาช่างมันครับเอา basic ก็พอไปครับปิด rare ปิดอะไรให้เรียบร้อย ขอหนึ่งตัวโอ้โหเกลือแดกครับไม่ได้อะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า200เพชรเนี่ยเราจะหาตัวละครลง NightMare ได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่มีงบไม่เยอะนะเพราะเผื่อใครที่เล่นสะสมจากเพชรรายวันรายสัปดาห์อะไรแบบนี้ก็น่าจะมีเพชรหลักร้อยเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้ยากเย็นแน่นอนส่วนเพชรหลักพันเนี่ยก็อยู่ที่คุณจะขายตัวละครนะครับยังไงให้ได้เพชรมาโอ้โอ้ lag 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 เวลาเข้า trading ทีไรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ map โหลดไม่ทันไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอ้โอ้โอ้ lag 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 ค้างโอ้โอ้ค้าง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 ใจเย็น ใจเย็นมาครับเรามี200เพชรนะครับผมเราจะหาตัวละครไปลงด่าน NightMare นะครับ จริงๆเนี่ยจากที่คุณดูอยู่นะครับมันก็พอจะเห็นกันอยู่แล้วนะว่าผมจะเอาตัวไหนไปนะครับผม ตัวที่ผมเรียงไว้ทั้ง4ตัวนี้เลยนะครับไม่นับตัวซ้ายสุดก็คือซานต้านะครับทำไมต้องเป็น4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ <coughs> อย่างแรกเหมียวอิ่งเนี่ยบางครั้งราคาก็50ถึง100นะครับผมมันมีความสามารถในการ stun ได้นะครับและ damage ที่มันทำได้ต่อวิเนี่ยก็คือ 15,000 นะครับระยะเขาไกลมากๆ start damage ที่300นะครับถือว่าแรงพอสมควรอีกอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็น AOE ด้วยนะครับผมโดนเราเอาแบบลิ้นพันกันโดนตัวละครหลายตัวนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับผมเป็นคิวปิดนะครับนักธนูนั่นเองบางครั้งก็ราคา120เพชรหรือบางครั้งก็อาจจะถูกกว่านั้นนะครับแล้วแต่ช่วงนะครับผมแต่ถ้าราคาระดับนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับนี่มันมีความสามารถในการยิงทะลุนะครับถึงแม้ว่า cooldown ของเขาเนี่ยจะสูงถึง1วินะครับแต่ว่าแลกมาด้วยการที่เขายิงทะลุนั่นเองนะครับเหมาะแน่นอน แล้วก็ตัวละครที่3นะครับจริงๆผมแนะนำนี่นะ พ่อมดแต่ว่าพ่อมดมันแพงไปก็ต้องรอจังหวะเอาแล้วกันนะครับผมตัวละครที่3ก็เป็นนี่นะครับผม Eater Speaker Man นะครับราคาถูกครับแค่3เพชรเองบางครั้งก็1เพชรนะครับ เผื่อใครที่ไม่ทันอีเวนต์ไข่นะครับผมใครที่ไม่ทันหรือใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีตัวละครนะครับตัวนี้ดี AOE นะครับผมสตาร์ทที่300เหมือนกันนะครับ ทำ damage เนี่ยในช่วงท้ายเกมอาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าเอามาใช้แก้ฝืดแก้ขัดได้นะครับแล้วก็ตัวที่2 Microwave Man นะครับทำ damage ในช่วงท้ายเกมเนี่ยเยอะนะครับหลักหมื่นเลยนะครับผม cooldown ก็น้อยรู้สึกว่า Microwave Man เนี่ยมัน AOE แล้วก็ stun เหมือนกับเหมียวอิ่งได้ด้วยนะครับผม damage ห่างกันนิดหน่อยอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับที่ควรจะมีไปเพราะคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนนะครับเป็นอ้าวชิบหายแล้วซื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับผม70 บาทนะครับ นี่เป็นตัวฟาร์มนะครับผม Speaker Woman Rose Farm นะครับผมปลูกดอกกุหลาบนั่นเองเราจะต้องเอาไปนะครับเพราะในคลิปนี้มันเป็นซานต้าไงเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยคุณจะต้องมีตัวฟาร์มเงินนะครับแล้วก็ตัวตามที่ผมบอก บางคนถามว่าถ้าผมมีตัวละครพวกนี้หมดแล้วอ่ะมีไมโครเวฟมีอีเตอร์แล้วก็มี คิวปิดกับอันนี้แล้วควรเอาตัวไหนดีผมก็แนะนำว่าถ้าคุณไม่ชอบคิวปิดก็เอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับผมนี่เลยเอาเป็นเจ้า Titan Toxic ก็ได้นะครับ Titan Toxic ก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะคะ Titan Toxic นะครับผมบางครั้งก็ขาย 30-40 ก็แล้วแต่ช่วงนะครับหรือคุณจะเอา ไอ้นี่ไปก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะ เผื่อบางคนถามว่าแล้วพวกตัวลด cooldown กับเพิ่ม damage ผมไม่แนะนำอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม damage แค่ 15% ส่วนอันนี้ลด cooldown ก็บางตัวเนี่ยมันลด cooldown น้อยอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปนะครับยกเว้นว่าใครมี DJ TV Man เนี่ยไม่ทันไรเลยเพราะมันทั้งลด cooldown แล้วก็เพิ่ม damage ในตัวด้วยนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับ200เพชรในการไปลง NightMare นะครับมันจัดตัวให้ได้ดีกว่านี้นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผมโอเคกับมันแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไมโครเวฟออกให้แล้วกันนะครับเผื่อใครไม่ชอบไมโครเวฟแมนนะครับผมราคามันถูกก็จริงแต่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับมันนะครับผมก็จะเอาไมโครเวฟออกแล้วก็เอาซันต้าออกนะครับเดี๋ยวเราไปเอา Speaker Man นะครับโรดฟาร์ม ไหนว่าตัวละครก็เยอะซะด้วยของผม ไหนว่าไหนว่าอยู่ไหนว่าโอ้ยนี่ไง อยู่สลึกเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะผ่านด่าน NightMare ได้หรือเปล่านะครับกับเซต200เพชรที่ผมได้บอกไปนะครับรวมๆแล้วเนี่ยมันก็200เพชรแหละนะครับเพราะไอ้ตัวไอ้ อีก 2-3 ตัวเนี่ยมันราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับผม ถ้าไม่เอาคิวปิดไปก็เอาไมโครเวฟไปก็ได้นะครับเผื่อใครงบไม่พอตอนที่ไปซื้อนะส่วนด่านที่ผมจะไปลงเนี่ยก็คือเจ้าด่านทะเลทรายนะครับทำไมต้องไปด่านทะเลทรายส่วนตัวคือผมชอบครับเพราะว่าสิ่งกีดขวางมันน้อยครับวางตรงไหนก็ได้นะครับผมเล่นง่ายด้วยสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอันนี้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะเลือก NightMare ไปเลยนะครับผม แล้วเราก็กด auto skip ไปเลยเพราะผมเชื่อมั่นว่า เราสามารถที่จะผ่านในช่วงต้นเกมได้อย่างแน่นอนครับ ง่ายๆ easy ครับจริงๆถ้ามีซานต้านะครับผมมันก็จะดีกว่านี้เพราะซานต้าเนี่ยมันทำเงินได้สูงสุดถึง 5,000 นะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะเอามาให้ดูว่าไอตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะใช้หาเงินได้เหมือนกันนะ แล้วก็วางไปครับผมจะเน้นวางแถวๆตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนพอเข้าเว็บถัดไปเนี่ยมันจะได้เงินมาอีก100นะครับผมถ้าปกติถ้าเป็นซานต้าเนี่ยผมจะวางตัวนี้2ตัวนะครับแต่ทีนี้มันเป็นไอตัวเนี้ย มันก็เลยยังไม่สามารถวางได้นะครับผม2ตัว เว็บถัดไปเนี่ยได้มา150นะครับผมก็จะขอวาง ตัวนี้ก่อนนะครับ จริงๆมันก็วางได้2ตัวนี่หว่า200เหมือนกันโอเคเราวางไปก่อนนะครับ ปล่อยไอ้ชุดนั้นเข้าไปครับผม ไม่ต้องเครียดนะครับ อุ้ยจริงๆผมน่าจะวางเรียงนะ เพราะผมกะว่าจะให้ไอ้ตัวพวกนี้เป็นตัวโดน stun นะครับผม แล้วให้เหมียวอิงอยู่ท้ายๆไปโอเคเราก็อัปเกรดไปครับ ชิลครับมันถ้าเราไม่วางอะไรเพิ่มเลยนะครับผมเจ้าคิวปิดเนี่ยจะพาเราไปอยู่ได้ประมาณสัก wave ที่10นะครับผมไม่เกินนี้ถ้าเราไม่อัปเกรดเลยนะ ตามความคิดผมเห็นไหมมันจะตีทะลุนะครับผมเห็นไหมมันตีทะลุนะครับโดนหลายตัว ก็เลยทำให้คิวปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับคิวปิดผมจะวางประมาณ 2-3 ตัวเท่านั้นนะครับวางมาเยอะเพราะว่าเรามีเจ้า Titan Toxic อยู่แล้วนะครับ ก็จะเอา Titan Toxic เนี่ยไป วางเพื่อใช้งานเหมือนกันนะครับ หลุดไปครับปล่อยมัน ไม่แคร์ครับผม เดี๋ยวพอเรามีเงินอีกรอบนึงนะครับผมจะวางเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันเป็น AOE นะครับ เดี๋ยวผมจะขอวางแถวๆนี้แล้วกันเฮ้ยผมไม่อยากให้มันหลุดนะจริงๆประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค เราก็จะอัปเกรดแล้วครับ ยังไงมันหลุดจากตรงนั้นมามันก็โดนเจ้า Ether Speaker เรานะผมปาไข่ใส่อยู่ดีนะครับ อัปเกรดไปครับ หลุดไปก็โดนอยู่ดีครับผม เพราะอีเตอร์ยังไงก็ยังถือว่าทำ damage ได้สูงนะครับ อัปเกรดน้อยด้วยแค่600เอง อัปเกรดไปจ้า ยังชิวๆจ้า ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ผมว่าน่าจะเป็นห่วงตรงไอ้บอส toilet เนี่ยมันมาแล้ว แต่ดูก่อนครับอาจจะไม่ต้องอัปเกรดโอ้น่าจะต้องอัพแล้วมา2ตัวเลยครับ Titan Toxic นี่ใช้ 2,000 เลยนะเราก็ วางเหมียวอิงไปก็ได้ครับผมชิวๆเหมียวอิงตัวเดียวเอาอยู่ครับเดี๋ยว ดูพลังแห่งน้องเหมียวอิงเราซะก่อนครับ เห็นไหมเหมียวอิง stun ได้ไหมครับผมบอกแล้วมัน stun นะครับมันจะ ขัด หน้ากากมันนะครับผมแล้วมันก็จะทำการ stun นะครับ เดี๋ยวอัพบ้างแล้วกันนะครับผมคิวปิดอัพมาสักตัวหนึ่ง ไปครับชิวๆบอกแล้ว ไอ้ข้างหลังไม่รอดหรอกครับเดี๋ยวเราวางตัวเพิ่มได้ครับผม อัพไปทีหนึ่งครับ โพะไม่รอดบอกแล้วไม่รอดครับ แต่วางเหมียวอิงมาอีกตัวหนึ่งอุ้ยเหมียวอิงโดน stun ไปแล้วไม่น่าเลย ผมเรื่องการวงกลางวานตัวละครเนี่ยไม่เก่งนะครับบอกไว้ก่อนเผื่อใครจะเอาเป็นแบบอย่างในการวางก็ขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าผมไม่เซียนครับ <laughs> อย่ามาวางตามนะครับอันนี้ผมวางตามความรู้สึกผมว่ามันน่าจะดีก็เลยวางแค่นั้นครับ มีแค่นั้นเลย คิวปิดอีกตัวหนึ่งพอครับ แล้วก็อัปเกรด เดี๋ยวไอตัวท้ายๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเอาไว้เก็บตัวที่หลุดนะครับ ผมจะอัพเหมียวอิงอีกครั้งหนึ่งก็พอแล้ว แล้วก็จะเก็บไปอัพพวกตัวหน้าๆนะครับ เพราะตัวหน้าๆนี่เป็นตัวที่ต้องแบกไว้นะครับผม 2,000 เลยนะ เป็นไร เราไม่มีซานต้าแต่เราก็อัปเกรดพวกนี้ได้ครับ ยังไงเหมียวอิงก็เอาอยู่ครับผม ชิวๆครับ AOE แทบจะทุกตัวครับที่เราเอามา เนี่ยเดี๋ยวเอาไททัน Toxic วางแถวนี้สักตัวนะ คุมหมดเลยครับทุกเลน จริงๆเราไม่ต้องอัพไอตัวพวกนี้ก็ได้นะ วาง Toxic ไปก่อนดีกว่า เอา damage เพื่อความชัวร์และ make sure นะครับ make sure ถึงมันจะ stun ได้2ตัวก็เถอะนะครับ แต่เพื่อความชัวร์ดีกว่า ไปครับ อัพไป อัพไปครับ อุ๊ย โดน stun เนี่ยนะ ผมถึงจะเอามาวางครับ สวยดีนะครับ ตัวละครพวกนี้ คิดว่าเราอัพอะไรดี ไททันอัพครั้งแรกนี่ 3,000 ถ้าเอา 3,000 เก็บเพิ่ม 1,000 เราก็ได้2ตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ damage ดีขึ้น ไม่รอด ผมพนันว่าอย่างไรก็ไม่รอดครับ ป่ะ 1ตัวครับ เพื่อความโหดนะครับผม ยังชิวอยู่ครับ ยังชิวอยู่ เฉยๆครับ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ อันนี้อัพยัง อ๋อ นี่ยังไม่ได้อัพนี่ บอกว่าจะอัพก็ลืมอัพไปเลย ไปครับ ชิวชิวครับ นี่ผมการเล่นแบบ auto skip อย่างเดียวเลยนะ มันจะได้จบไวๆเผื่อใครเป็นพวกแบบรอนานไม่เป็นไง เพราะผมเวลาผมเล่นผมก็ไม่ชอบรอนานนะ แบบปิด auto skip อ่ะ ผมเล่นผมก็เปิด auto skip อย่างเดียวเลย นี่ถ้ามีตัวเทพๆกว่านี้คือผมเปิด ไม่ต้องมานั่งกดพวกนี้วางไม่กี่ตัวผมก็ปล่อยยาวแล้วแทบจะเป็น AFK ได้เลยครับ ไปยาวๆตอนนี้5นาทีนะครับผมในการเล่นด่าน NightMare มานะครับ5นาทีแล้ว เราอัพตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่ง มันก็จะเพิ่มระยะเขาไกลด้วยแหละครับคิวปิดเนี่ยเห็นไหมอัพครั้งสุดท้ายเนี่ยเพิ่ม50เลยนะ damage 1,000เป็น 9,000นะครับ ตีทะลุด้วยมันดีตรงนี้แหละครับ อัพได้ยัง อัพได้แล้ว โอเค ปิดรอบสุดท้ายครับ อัพให้เขาไป ไอ้พวกตัวไวๆเนี่ย มันเรามีตัวนี้มันก็จะดีครับ เพราะมันโดนกระจายนะครับผม พวกตัวไวๆมันจะได้หลุดไม่ได้นะครับ ตามความคิดผมนะ ตามความคิดผม ส่วนคนอื่นคิดไงไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราอัพไททัน Toxic ดีกว่าครับ จริงๆมันชื่อ Toxic Upgrade Titan นะ แต่ผมเรียก ไททัน Toxic นะครับ เรียกง่ายดี เราต้องอัพ เหมือนจะต้องอัพอีกรอบหนึ่งอ๋อ นี่มี slow แล้วนะครับ สามารถ slow ได้แล้ว แต่เหมือนเขายังไม่ค่อยยิงสักเท่าไหร่นะครับผม ยังไม่ค่อยยิงออกไป 2,500 หาอะไรตัวพวกนั้น จะขยายวงดีกว่าครับ เพิ่มระยะให้กับเมียวอิงของเรานะครับผม ในการทำ damage Easy ครับ200เพชร เอามาลง NightMare เนี่ย easy เลย ไม่ต้องไปนั่งขอตัวละครใครด้วยครับ เหลือเฟือครับ เซตนี้ ยังชิลอยู่ครับ ยังชิลอยู่ ดูดิ เลือดไหลเป็นน้ำครับ คิวปิดมันยิงไอ้พวกนี้ยิง แต่มี stun ครับผมเนี่ย เดี๋ยวก็โดน stun เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวเราอัพคิวปิดสักตัวหนึ่งนะครับ ให้มันระยะเพิ่มขึ้นไปอีก ให้มันโดนแบบเน้นๆไปเลยครับ โพะเนี่ยจะดูนะครับคิวปิดทีเนี้ยไหลเป็นน้ำครับ ดูดิ ไม่หลุดแล้วครับ เพราะคิวปิดมันเหลือ1วิแล้วนะครับผม แถม damage ก็ 6,000 แล้วนะครับ ยิงทะลุด้วย เห็นไหมระยะมันก็ไกลนะครับ ถึงตรงนู้น ตอนแรกๆ บางคน ตามความรู้สึกนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอาไปวางแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ คือจากที่ผมลองเล่นมาผมเอาไปวางตรงนี้ใช่ไหม แล้วคิวปิดเนี่ยพอมันอัพเต็มเนี่ยระยะมันได้ถึงตรงนู้นไง พอไอ้พวกนี้โดน stun เนี่ย คิวปิดก็สามารถเก็บได้นะครับ แต่ผมเคยลองเอาคิวปิดลง NightMare อย่างเดียวก็ผ่านเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะต้องมีการปรับมุมนิดหน่อยนะครับ แต่นั่นก็นานแล้ว ไม่รู้ตอนนี้เขา buff เบิบอะไรหรือยัง ผมก็ไม่ได้สนใจด้วย ไป ครับ กันให้สุดครับ มันดีตรงนี้แหละครับ stun ได้ เดี๋ยวเราจะวางนะครับผม เพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เจ้าเหมียวอิงของเรา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เรา เน้นความปลอดภัยดีกว่าครับ เดี๋ยวเกมครับ เดี๋ยวเกม โอเค เดี๋ยวพออัพอีกทีหนึ่งวงมันก็จะถึงประมาณนี้แหละครับ ชิวครับ ถึงเนี่ยดูเหมือน damage มันน้อยนะครับ แต่เวลาเข้าระยะแล้วนะครับผมไหลเป็นน้ำอะ stun <laughs> โคตรเท่ครับตัวเนี้ย เหมือนคนดังคนหนึ่งเลยครับ ใน TikTok แต่จำชื่อเขาไม่ได้ เรารออัพ 5,000 ดีกว่านะครับ ผมอยากให้มันยิงพิษได้ มันเท่ไม่ใช่อะไรหรอก เผื่อบางคนถามว่า เพื่ออะไรพี่ทำให้เกมง่ายขึ้นหรอเปล่า มันเท่ครับ จริงๆเอาไอ้ตัวนี้วางเลยก็ได้นะ เนี่ย เพราะกว่าจะอัพตรงอัพเต็ม damage 9,000 นี่ก็เยอะนะ มันเท่ครับ แค่นั้นแหละ ผมรู้สึกว่ามันเท่ดี แต่เดี๋ยวผมต้องวางตัวหนึ่งนะครับ มันเริ่มที่จะ มีปัญหาแล้ว วาง ประมาณนี้แล้วกัน ที่บอกว่าเริ่มมีปัญหาคือ พอเริ่ม wave ใกล้ๆสุดท้ายเนี่ย มันจะเริ่มมารัวเพราะเราเล่นแบบ auto skip ไง เดี๋ยว damage มันไม่พอครับ เพราะเหมียวอิงตัวนี้ยังไม่ได้อัพให้มันถึง 5,000 ยังไม่ได้มาถึงขอบตรงนี้ มันก็มีแค่ประมาณ3ตัวหอระยะไม่ได้ด้วย มีแค่เหมียวอิง2ตัวนี้นะครับผม ที่สามารถทำ damage ถึงนะครับ 5,000 ไปครับ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ แล้วยังไงจ๊ะไม่รอดหรอกจ๊ะ ยังไงก็ตายจ้ะ ผมว่าผมรู้แล้วว่าทำไมมันไม่มี ยิงพิษผมเพิ่งนึกออกนี่หว่าว่าผมปิดเอฟเฟกต์ไว้ ผมปิด GFX ไว้นะครับผม ก็เลยทำให้ไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันสามารถที่จะ เป็น damage แบบกระจายแล้วก็ทำ damage แบบ slow กับระเบิดออกไปได้นะครับ 7,000 เดี๋ยวอัพอีกรอบหนึ่งดูว่า ใช้เยอะเหมือนกันนะกว่าจะอัพให้มันเต็ม 9,000 เนี่ยเงินต้องเยอะมากนะครับ ถ้าบอกเอาเหมียวอิงตัวนี้ดีกว่าครับมันจะได้ครอบมาถึงตรงนี้ เนี่ยได้มานิดนึง โดน stun อีกแล้ว ชอบเนี่ยชอบมันตรงนี้แหละครับมัน stun ดีอ่ะ ชอบตรงมัน stun ดีแล้วผมเอาให้สุดเลยแล้วกันนะมันจะครอบไปให้หมดเลย 7,500 นะอ่ะไปเรียบร้อยครับ ผมว่าจริงๆเราวางไททันท็อกซิกอีกตัวหนึ่งเหมียวอีกตัวหนึ่งนี่น่าจะไม่ต้องวางแล้วนะหรือว่าจริงๆแค่นี้ก็น่าจะพอละ คิดว่าไงครับ วางดีไหม ใช้มันครบ15เดี๋ยวเราลองแค่นี้ดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าแค่นี้ damage ก็เยอะพอแล้วเราอัพตัวนี้มั่งเดี๋ยวมันน้อยใจนะครับ อัพแต่ตัวอื่นไม่อัพให้มันเลยนะครับ <laughs> เนี่ยตอนนี้มัน 0.3 นะครับดูดิ ระยะก็ไกลนะครับผมโอ้ยไหลเป็นน้ำครับไม่รอด เหมียวอิงด้วยนะครับ wave ที่34นี่ถ้าเป็นซานต้านี่เราได้เงินอัพไปเยอะแล้วนะครับผมหลายหมื่นแล้วล่ะแต่มันเป็นไอ้ตัวนี้ไงมันได้สูงสุดแค่600ไงครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะฝืดนิดนึง จริงๆมีพงมีเพชรรอดูซานต้ามันลดก็ได้ผมเคยเห็นบางคนก็ขาย99เองนะ ซานต้าทีวีอ่ะ บางคนก็ขายเท่าไหร่ ไอ้50ก็มีนะครับเคยเห็นหล่นแบบมากๆนะบางเซิร์ฟบางคน บางที่มันก็แล้วแต่อีกนะครับ โอ้ชิวๆครับ เข้าระยะตรงนี้แล้วคือไหลเป็นน้ำอย่างเดียวเลยครับ เก็บหมดครับ เอาคิวปิดมาเพื่อโดน stun ครับ <laughs> น่าสงสารครับ6ตัวนะโดน stun หมดเลย 5,000 อัปเกรดไปครับ ระยะเขาก็กว้างขึ้นด้วยแหละ หลายๆอย่างก็จะเล่นง่ายขึ้นครับ200เพชรกับการมานั่งลง NightMare เนี่ยคุ้มแล้ว เก็บจากรายวันเก็บจากอะไรเอามานั่งลงนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครอันช่วงพวกอีเวนต์ไข่อีเวนต์ซิกมาอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ไม่ต้องซื้อเลยครับ สุ่มเอา ชิวๆครับไม่ต้องเสียเพชรเลย แต่ตัวนี้ผมจะไม่อัพแล้วนะครับเพราะเหมือนว่าช่วงหลังเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเริ่มโดน stun แล้วผมก็จะไปอัพตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะวาง ซิกมา ไม่เอาซิกมาเอาซิกมาดีกว่านะครับ ซิกมาประโยชน์มันเยอะกว่าครับวางแถบตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อัพไปให้เขาก่อน สักรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะเน้นอัพตัวนี้แล้วนะครับเพื่อให้มันตันไปเลย จะให้มันมีตัว damage ใหญ่ๆไปตัวหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้มัน 0.2 ทำ damage สูงสุดอยู่ที่ 45,000 นะครับตัวเดียวนี้ก็เอาบอสอยู่แล้วครับ เหลือเฟือ ไอตัวหน้านี่ยังไงก็โดน stun ครับมันอยู่ข้างหน้าเลยเห็นปะคิวปิดแทบไม่ได้ยิงแล้วครับตอนนี้โดน stun อย่างเดียวครับนอนยาวครับ เป็นผักเลย <laughs> เห็นไหมมันเริ่มแล้วครับผม ทางด้าน Toxic เริ่มโดน stun นะครับ เพราะมันอยู่แถบหน้าไง ผมเลยชอบไปวางไว้ครับให้มันโดน stun บางคนอาจจะถามนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย เอามาทำไมก็อย่างที่บอกแหละครับว่าช่วงต้นเกมเนี่ย มัน AOE ค่อนข้างที่จะดีนะครับมาเก็บพวกตัวไวๆดีเพราะเผื่อมันหลุดจากพวกเหมียวอิงพวกนี้นะครับตามความคิดผมเนี่ยมันยังมีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่ามันมีถ้าคุณเปิดเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยคุณจะเห็นเป็นรูปไข่กระจายออกไปนะครับผม ใช้ 15,000 เลยนะ อัพ max นะครับ 15,000 เยอะมาก แต่ก็คุ้มนะครับ คุ้มที่จะอัพ ไม่ AOE ด้วยนะแต่เป็น splash นะครับผม กระจายนั่นเอง เราตัวอัพตัวนี้ max เราก็จะไปนั่งอัพ พวกหมิวอิงให้มัน max แล้วนะครับ อย่างชิลครับชิลด่าน44แล้วครับชิล ยังไงจ๊ะหนุ่มๆ ไปไหนจ๊ะ เลือดแค่นี้เอาไม่อยู่หรอกจ้ะ พี่มันโหดจ้ะน้อง ไปจ้ะด่าน14ก็ยังชิลจ้ะ200เพชรชิลจ้า นี่ถ้าตัวดีกว่านี้จบไวกว่านี้ครับแต่นี่คือตัวตามคุณค่านะครับ <laughs> บางคนอาจจะจัดเซตได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับผม ตอนนี้วงเราก็ถึงระยะนี้แล้วนะครับ3วงเลย แต่เราก็จะไม่ประมาท อัพไอ้พวกนี้ไปดีกว่านะครับเพิ่ม damage ให้เข้าไป ระยะระเยอะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ 7,100 แล้ว คิวปิดนอนยาวเมื่อกี้ lag ครับ ด่าน46ผมไม่วางตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะพอแล้ว น่าจะได้แล้วล่ะนะครับเพราะยังไงเขาก็ไม่หลุดออกจากโซน2เส้นนี้อยู่ดีนะครับผม เล่นแบบ skip ถ้ามันหลุดผมจะวางอีก2ตัวนะครับแต่ถ้าไม่หลุดก็คือปล่อยยาวเพราะคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะครับอ่ะ นั่งชิวๆ โพ ยังไงจ๊ะยังไง หมดแล้วไม่ต้องอัพแล้วครับ48ยังไงก็ผ่านครับ เพราะต่อให้หลุดไปพวกนี้มันก็เก็บแถบๆตรงนี้ได้อยู่ดีครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่หลุดแหละไม่หลุดครับไม่น่าจะหลุด เฮ้ยผมลืมเลยครับลืมอัพไปตัวนี้ ถึงเราจะไม่วางตัวเพิ่มแล้วก็ต้องอัพให้มันเต็มนะครับ ไม่วางเพิ่มก็ต้องอัพนะจ๊ะ ไปจ้า wave สุดท้ายจ้า แต่บอสก็จะออกแล้วจ้า แต่เราก็ไม่กลัวจ้า damage เราพอจ้า ชิวๆจ้าไหลเป็นน้ำดูดิครับไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำพืดๆเลย ไม่รอดหรอกจ้าเอาอะไรมารอดจ้า ไม่รอดหรอกนะ จะรอดได้อย่างไรเลือดแค่2.5 ล้านโอ้โหเราก็ตีตัวหลักล้านอยู่แล้วครับ ชิลครับแถมบอสมาตัวสุดท้ายอีกเห็นเขามันเป็นบอสไมเคิลแจ็คสันนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ชิลครับ เลือด2.4 ล้านก็ยังไม่รอดเลยนี่2.5 ล้าน นี่ถ้าไม่มีพวกนี้บอสตายเนี่ยหัวโค้งนี่แหละ stun บอสแม่งขยัน stun มากครับ โดน damage ไปที่บอส นี่ขนาดยังไม่ถึงตัวเนี่ยโดน damage แล้ว stun ครับเหมียวอิ่ง4ตัวครับ นี่ยังไม่ได้อัพไอ้ตัวนี้เต็มด้วยนะเนี่ย ถ้าอัพเต็มนี่เป็นไงเนี่ยโอ้โห ดูดิครับตายครับตายกันละนาว ไม่ได้เดินครับบอกแล้วติดหัวโค้งครับ ตายครับ โดน stun จนตาย เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไป17นาทีนะครับผมสำหรับ ทีม200เพชร ที่ผมได้แนะนำไปนะครับถ้าคุณมีบางตัวละครแล้วก็ยังสามารถเอาไปซื้อตัวอื่นได้ซื้อพ่อมดซื้อตัวที่ดีกว่าซื้อซานต้าทีวีอะไรพวกนี้นะครับแล้วทำไมเวลาโหลดมันต้องแหลกวะอ่ะ ก็ตามนี้นะครับ ใครมีแนวคิดเรื่องการใช้เพชรเท่าไหร่ในการทำคลิปก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนใครอยากได้ตัวละครฟรีนะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวผมสุ่มแจกนะครับ ขอสุ่มอีกทีนึงมันต้องได้แล้ววะ มันต้องได้โป๊ะโอ้โหเชี่ยไม่ได้เลย เอาไปว่าใครอยากได้นะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมสุ่มตัวละครพวกนี้แหละครับเอาไปแจกให้พวกคุณนะครับพิมพ์ชื่อเอาไว้ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ